วันนี้เปิ้ลพามาดูบ้านให้เช่าครับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ชั้นนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์ หนึ่ง ที่จอดรถยนต์ แล้วก็มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้อีกกว้างขวางด้านหน้าบ้านนะฮะ นี่ครับ รั้วรอบขอบชิดนะฮะ แล้วก็เพื่อนบ้านน่ารักมากนะครับ จะเข้าไปดูด้านในกัน อันนี้เป็นที่จอดรถยนต์นะฮะ ที่จอดรถยนต์แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ว่าง คุณจะจอดมอเตอร์ไซค์หรือทำอื่นๆ ก็สามารถทำในพื้นที่โซนนี้ได้นะครับ บ้านเลขที่ครับ เก้าเก้าทับหนึ่งเก้าหนึ่ง หมู่บ้านแสนปรีดานะครับ ผมลืมบอกไป หมู่บ้านแสนปรีดา หัวสนามบินนะครับ เครือสหพัฒน์ การเดินทางสะดวกสบาย น้ำไม่ท่วมครับ ผมอยู่ที่นี่มาแล้วนะฮะ ผมอยู่ที่นี่มาแล้ว แล้วก็ปล่อยให้เช่าต่อนะครับ พี่เจ้าของบ้านก็ใจดีมากนะฮะ พี่เจ้าของบ้านใจดีมากนะ ไม่เคยเจอกันเลย เจ้าของบ้านใจดีมาก ไม่เคยทวงค่าเช่าด้วย อันนี้คือยิ่งดีใหญ่นะ แต่ว่าถ้าคุณอยู่ก็จ่ายให้ตรงอย่าทำแบบผมแล้วกัน <laughs> วอลเปเปอร์ เออไม่ใช่วอลเปเปอร์ สีนะฮะ สีอันนี้ห้องโถงนะ ห้องโถงนะ สีนี่เป็นสีน้ำมัน ขีดเขียนได้ ลบได้ ล้างออกนะครับ แล้วก็จะมีห้องใต้บันไดนะครับ ห้องใต้บันไดเอาไว้เก็บของนะครับ ในโซนนี้นะ เดือนละ เดี๋ยวพูดราคาก่อนนะ เดือนละ เจ็ดพัน นะ นะครับ เพราะว่ามันมีแอร์สองห้องด้วยนะฮะ อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ก็มีฝักบัว มีอ่างล้างหน้า มีชักโครกนะครับ แล้วก็จะมีห้องครัว เดี๋ยวไปดูห้องครัวกัน ก็อยู่ชั้นล่าง อันนี้ห้องครัวครับ ห้องครัวนี่ผมว่ามันกว้างเท่ากับ กว้างเท่ากับห้องนอนใหญ่เลยนะ เป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งเลยครับ ห้องครัวนะครับ แล้วก็จะมีโซนซักล้างนะ ด้านนอก ตากผ้าซักล้างได้นะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของบ้านติดเหล็กดัดให้นะครับ ติดเหล็กดัดให้ด้านบน ตอนก่อนที่ผมมาอยู่มันก็มีนะฮะ แต่ว่า รื้อออกไปซ่อม ไปซ่อมท่อระบายน้ำด้านบน แล้วก็ผมไม่ต้องการให้เขาใส่ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ ผู้เช่ารายใหม่ก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านใส่ให้นะครับ ไปดูชั้นสองครับ ห้องนอนทั้งหมดจะอยู่ชั้นสองนะครับ ทั้งหมดสามห้อง ติดแอร์สองตัวนะครับ ติดแอร์สองห้องนะฮะ เนี่ยครับ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะฮะ ห้องใหญ่นะครับ แอร์ใหม่ด้วยนะฮะ แอร์ก็ตัวใหม่เลยนะครับ เพิ่ง เพิ่งติดตั้งได้ประมาณ สามสี่ เดือนนะ แอร์ตัวนี้นะครับ แอร์ใหม่ ก็ดีตรงสีนะฮะ ดีตรงสีห้องอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือใคร ใครมีลูกหรือว่ามีหลานที่ขีดเขียนอย่างเงี้ยนะครับ มัน มันเช็ดออกล้างออกได้นะครับ นี่ห้องกลางนะครับ ห้องกลางก็ ก็มีแอร์นะฮะ ห้องนอนกลางนะครับ มีแอร์ แล้วก็ห้องห้องนี้เดิมทีผมทำเป็นห้องทำงานนะฮะมันก็จะมีอินเทอร์เน็ต นะครับของ สาม บี บี นะนะครับถ้าคุณจะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยคู่สายมันมีแล้วมันการันตีว่ามันมีคู่สายแน่นอนนะครับคุณสามารถขอติดตั้งอินเทอร์เน็ต สาม บี บี เพิ่มเติมได้แต่ถ้าคุณไม่ใช้สายนี้คุณก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ตัดทิ้งได้เลยแต่ถ้าคุณใช้มันก็ใช้ต่อเนื่องได้นะฮะ อินเทอร์เน็ต สาม บี บี เนาะอันนี้ห้องนอนเล็กนะครับห้องนอนเล็กจะมีระเบียง แต่ว่าห้องนี้ไม่มีแอร์นะครับมีระเบียงนะฮะแล้วก็มีประตูกระจกมีมุ้งลวดนะครับ มีระเบียงด้านนอกนะฮะ เป็นห้องนอนเล็ก แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ห้องน้ำกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก็เหมือนกันแหละนะฮะเหมือนกันแต่ห้องน้ำก็มีเอ่อผมเดินไอ้นี่ไว้ผมเดิน สายไฟเครื่องทำน้ำอุ่นไว้นะฮะ นี่ฮะ ก็ก็เหมือนชั้นล่างนะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับใหม่ครับเพราะว่าบิ้วใหม่ แต่ว่ามันจะมีสายไฟนะครับมีสายไฟอยู่ละบนฝ้านะครับเป็นเหมาะสำหรับใครจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับติดตั้งได้เองพ่อบ้านติดตั้งได้เองเลยนะไม่ต้องจ้างช่างนะครับประหยัดไปอีกเพราะว่าผมเดินสายไฟไว้ด้านบนแล้วนะฮะ ก่อนคุณคุณก็สับคัทเอาท์ลงแล้วก็ต่อเครื่องทำน้ำอุ่นได้ง่ายๆเลยนะครับ นะเนี่ยฮะเดือนละ เจ็ดพัน ครับเข้าอยู่จ่ายล่วงหน้า เจ็ดพัน ก็คือจ่าย หนึ่งหมื่นสี่พัน เข้าอยู่ได้เลยน้ำไฟหลวงนะครับและอย่างที่บอกว่าเจ้าของบ้านน่ารักบ้านเลขที่ดีมากนะฮะอยู่ตรงนี้ดีครับร่มเย็นแล้วก็เพื่อนบ้านไม่เคยมีปัญหากับใคร เพื่อนบ้านน่ารักอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะฮะถ้าสนใจคุณกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ